ก็คือว่าถ้านายกยุบสภาโดยปัดความรับผิดชอบเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือว่ายุบสภาเพราะว่ากังวลว่ามีคนยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย
ครับ
สำหรับผมมันไม่ต่างอะไรเลยจากผู้รับเหมาที่ทิ้งงาน หรือว่าผู้รับเหมาที่ปิดกิจการหนีการตรวจสอบนะครับผมก็คิดว่านายกก็ต้องคิดดีๆนะครับ
อืม ครับ
ว่าอยากให้ประชาชนมองเขาซึ่งตอนนี้ก็ประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายกรอบถัดไปแล้วด้วย
ครับ
ว่าเป็นผู้รับเหมาทิ้งงานหรือผู้รับเหมาที่ปิดกิจการหนีการตรวจสอบหรือเปล่าคำถามคุณอ๊อฟว่าจะแก้ได้สำเร็จไหมนะครับผมคิดว่าทำได้2อย่าง อย่างที่1ก็ต้องผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญในสภาเนี่ยให้ไปให้ได้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราพยายามจะจูงมือทุกฝ่าย
อืม
ให้ไปให้ได้เร็วที่สุดที่ผ่านมานะครับมาถึงวันนี้เนี่ยอย่างล่าสุดผมเพิ่งมาจากประชุมกรรมาธิการเนี่ยก็เรียกได้ว่าการพิจารณาแต่ละมาตราเนี่ยครบถ้วนแล้วตอนนี้เหลือแค่การทบทวนถ้อยคำ
กรรมาธิการครับ ครับ
ใน
อ๋อ
มาตราที่มีมติไปแล้วนะครับก็คิดว่ากลางสัปดาห์หน้าเนี่ยรายงานน่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็สามารถพร้อมนำเสนอต่อสภา
ครับ อืม ครับ
นะครับถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็สามารถเปิดสมัยประชุมวิสามัญเพื่อพิจารณาวาระ2ได้เลย
อา
เพียงแต่ว่าพอวาระ2เสร็จเนี่ยรัฐธรรมนูญเดินไปกำหนดว่าต้องทิ้งช่วง15วันจากวาระ2ไปวาระ3 นะครับมันก็เลยทำให้มีแนวโน้มว่าถ้าเอาขีดเส้น12ธันวาเนี่ย
ครับ ครับ
วาระ2ต้องทัน
แต่ 3เนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าจะทัน3ไหม
อืม
นะครับอันนี้คืออย่างที่ 1แต่อย่างที่2เนี่ยคือถึงแม้วาระ3มันอาจจะจำเป็นต้องเกิดขึ้นหลัง12ธันวาเนี่ยถ้านายกไม่ยุบสภามันก็ไปถึงถูกไหมครับ
ครับ ครับ